สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หมูจะมาในหัวข้อขึ้น เอ็ม สอง หนึ่ง ใน Shopee เกิดจากอะไรนะคะ สาเหตุที่ขึ้น เอ็ม สอง หนึ่ง นะคะ ก็คือระบบตรวจสอบได้ว่ามีการใช้งานมากกว่า หนึ่ง บัญชี แล้วก็ได้มีการใช้โค้ดกับบัญชีใดบัญชีหนึ่งไปแล้วนั่นเองค่ะ หรือมีการใช้งานผิดเงื่อนไขเลยใช้โค้ดไม่ได้ สำหรับวิธีการแก้ไขรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง นะคะ ให้เรานะคะทำการแคปหน้าจอที่ขึ้น เอ็ม สอง หนึ่ง หรือแคปหน้าจอที่เราไม่สามารถใช้โค้ดได้ค่ะ จากนั้นนะคะ โทรติดต่อ Shopee เบอร์นี้ได้เลยจ้า จากการที่เราโทรไปหา Shopee เบอร์นี้นะคะ เราเนี่ยจะได้คุยกับพนักงาน call center ก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นพนักงานรับเรื่องเบื้องต้นของเรานะคะ ทางพนักงานเนี่ยเขาก็จะถามเกี่ยวกับว่าเพราะอะไรเราถึงขึ้น เอ็ม สอง หนึ่ง นะคะ จากสาเหตุที่เพื่อนๆเห็นเนาะก็คือระบบเนี่ยเขาจับได้ว่ามีการใช้งานมากกว่าหนึ่งบัญชี หรือว่ามีการใช้โค้ดใดโค้ดหนึ่งกับบัญชีหนึ่งไปแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเรายืนยันไหมว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการกระทำดังกล่าว หรือว่าเราเนี่ยไม่ได้มีบัญชีมากกว่าหนึ่งบัญชีนะ เราซื้อของตาม ปกติทั่วไปซื้อเหมือนเดิมแต่อยู่ดีๆขึ้น เอ็ม สอง หนึ่ง ตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่ยังไง เราสามารถแจ้งข้อมูลเบื้องต้นกับทางพนักงาน call center ได้เลย แล้วทางพนักงาน call center นะคะ เขาก็จะขอหลักฐานของเราที่หมูให้เพื่อนๆแคปหน้าจอเนาะ จากนั้นนะคะ ทางพี่พนักงาน call center ของเราเนี่ยก็จะส่งเรื่องนะคะ ไปให้กับหน่วยงานตรวจสอบภายในเชิงลึกนั่นเองค่ะ เพราะว่าหน่วยงานตรวจสอบภายในเชิงลึกเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถเห็นการใช้งานของเรา ว่าเราเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างแล้วแต่ละออเดอร์เราใช้โค้ดอะไรยังไงนะคะ หน่วยงานภายในเนี่ยเขาจะเห็นการใช้โค้ดการซื้อ หรือว่าการใช้บัญชีในฝั่งผู้ซื้อของเราทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเอาเครื่องที่ติดรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง นะ โทรเข้าไปหา Shopee นะคะ หน่วยงานตรวจสอบภายในเนี่ยเขาจะได้ตรวจสอบได้ถูกเครื่องถูกบัญชีนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ การแก้ไขของแต่ละท่านก็อาจจะแตกต่างกันไป เนื่องจาก การซื้อที่แตกต่างกัน การใช้บัญชี การใช้โค้ด ใดๆก็ตามนะคะ มีความแตกต่างกันของแต่ละเครื่อง แต่ละท่าน แต่ละบัญชีเนาะ วิธีการแก้ไขเลยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ให้เอาเครื่องที่ติดรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง โทรเข้าหา Shopee นะ แล้วก็หน่วยงานตรวจสอบภายในเนี่ย เขาจะได้ตรวจสอบได้ถูกบัญชีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถัดไปนะคะ เรายังจะสามารถปลดรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง ได้ไหมนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับหน่วยงานตรวจสอบภายในเลย อย่างที่หมูบอก เพราะว่าหน่วยงานตรวจสอบภายในเท่านั้นนะคะ ที่จะเห็นข้อมูลการใช้งานการใช้บัญชีของเราเนาะ หน่วยงานตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะไปตรวจสอบว่าเราเนี่ยมีบัญชีมากกว่าหนึ่งบัญชีจริงไหม เรามีการใช้โค้ดกับบัญชีใดบัญชีหนึ่งไปแล้วจริงหรือเปล่า หรือ เอ็ม สอง หนึ่ง อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เราต้องรอให้หน่วยงานตรวจสอบภายในเนี่ยตรวจสอบบัญชีของเราก่อนว่าเราเนี่ยที่ขึ้น เอ็ม สอง หนึ่ง เกิดจากอะไรนะคะ หากสมมติว่าทางหน่วยงานตรวจสอบภายในเนี่ยเขาได้ทำการตรวจสอบ แล้วพบว่าอ่ะโอเค เราอาจจะอยู่ในขั้นที่ว่ายังสามารถปลดรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง ได้อยู่นะคะ ทางหน่วยงานเนี่ยก็จะทำก็จะทำการปลดรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง ให้กับเรา เพื่อให้เรานะคะกลับมาซื้อของได้เหมือนเดิม แต่ถ้าหากว่าหน่วยงานตรวจสอบภายในนะคะ ตรวจสอบแล้วพบว่าเรามีการกระทำดังกล่าวจริงตามสาเหตุที่หมูได้บอกเพื่อนๆไปเนาะเราเลยถูกขึ้นรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง ตรงนี้หมูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทางหน่วยงานตรวจสอบภายในอ่ะจะปลดรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง ให้เราได้หรือเปล่า เพราะว่าจากการตรวจสอบเรามีการกระทำดังกล่าวจริง ตรงนี้นะคะเราก็อาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะเป็นการ อีเมลกลับไปหรือเป็นการโทรโทรเข้ากลับไปสอบถามกับทางหน่วยงานอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหากเรามีการกระทำดังกล่าว ตรงนี้จริงเรายังเราเนี่ยยังจะมีโอกาสที่จะปลดรหัส เอ็ม สอง หนึ่ง ได้อีกไหมนะคะ เพราะว่าหน่วยงานตรวจสอบภายในเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถตอบปัญหาแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดตามที่หมูบอกโทรติดต่อ Shopee เท่านั้นนะคะสำหรับข้อมูลของหมูในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเพียงเนื้อหาเบื้องต้นเนาะว่าเกิดจากอะไรนะคะ แต่ว่าการแก้ไขแน่นอนนะคะ โทรติดต่อ Shopee แล้วก็ส่งเรื่องไปยังหน่วยงานให้หน่วยงานตรวจสอบเนาะส่วนเราจะปลดรหัสได้หรือไม่ได้นั้น ก็ต้องรอการติดต่อกลับมาจากทาง Shopee นะคะอ่ะหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย